จิตวิทยาการอ่านใจคนจากสีหน้าของคนอื่นนะคะ อย่างแรกเลยก็คือการ ดูที่คนนั้นเนี่ย ชอบขมวดคิ้วค่ะ คนขมวดคิ้วก็คือจะเป็นคนที่ลังเลนะคะในขณะที่จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง พวกเขามักจะคิดกลับไปกลับมาหาทางเลือกที่พวกเขามีเยอะแยะมากมาย แล้วทีนี้ก็อาจจะสูญเสียโอกาสดีๆไปด้วย บางครั้งเขาตัดสินใจเลือกไปแล้วนะคะ แต่เมื่อได้ฟังความคิดเห็นของคนอื่นที่คัดค้านเขาก็จะลังเลอีกเหมือนเดิมตัดสินใจไม่ได้สักที พวกเขาจะชอบอยู่ตามลำพัง จะตามหาความมั่นคงต้องการที่จะปกป้องตัวเองเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจกับคนอื่นนะคะแล้วเมื่อ เจออะไรก็ตามก็จะจดจำเอาไว้ทุกอย่างไม่ปล่อยวางอะไรง่ายๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณจะต้องคบหากับคนประเภทนี้นะคะความประทับใจแรก ที่เขามีต่อคุณเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยในขณะที่พูดคุยกันคุณจะต้องพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบและก็ต้องยิ้มด้วยนะคะเพื่อให้เขารู้สึกว่าคุณเคารพตัวเขา ถ้าหากว่าคุณพบว่าเพื่อนของคุณเป็นคนประเภทนี้นะ คุณจะต้องชมและก็ให้กำลังใจเขาค่ะเมื่อเขาตัดสินใจในเรื่องอะไรบางอย่างแล้วคุณก็จะต้องแสดงให้เห็นว่าเขาตัดสินใจถูกนั่นเอง ต่อมาเรื่องของการสบตานะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนชอบสบตาคนอื่นก่อนมักจะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาเป็นคนที่เปิดเผยตรงไปตรงมานะคะอย่างคนที่สบตาแล้วรีบเบือนสายตาออกไป หรือว่าคนที่ไม่สบตาอีกฝ่ายเนี่ยก็จะแสดงให้เห็นว่าพวกเขาอาจจะเป็นคนที่ขาดความมั่นใจก็ได้หรือว่าอาจจะมีอะไรปิดบังอยู่ก็ได้นะคะ ซึ่งการไม่กล้าสบตากับคนอื่นนะถือว่าเป็นการบ่งบอกว่าเขาคนนั้น เก็บงำอะไรบางอย่างเอาไว้ในใจ ในชีวิตการทำงานถ้าหากว่าเพื่อนร่วมงานของคุณกำลังพูดกับคุณอยู่แต่เขาไม่หันมองตาคุณ นะนั่นแสดงเห็นว่าเขากำลังเก็บซ่อนความคิดบางอย่างเกี่ยวกับคุณเอาไว้อยู่นั่นเอง ต่อมานะคะก็คือคนที่ชอบทำปากเป็นเส้นตรง ปากเนี่ยถือว่า เป็นอวัยวะที่ใช้ในการพูดใช่ไหมคะและในขณะเดียวกันก็เป็นจุดที่บ่งบอกถึงอารมณ์ได้มากที่สุดบนใบหน้าของเราได้อีกด้วยเราจึงสามารถรับรู้ความรู้สึกของอีกฝ่ายได้จากรูปร่างปากของเขาด้วยนั่นเอง ซึ่งบางคนก็จะชอบเม้มปากแน่นนะคะจนริมฝีปากบนและล่างมีรูปร่างเป็นเส้นตรง ก็แสดงให้เห็นว่านะคะเขาเป็นคนที่ยึดมั่นและก็มีความตั้งใจอันแรงกล้า บางทีเนี่ยออกจะเป็นคนจริงจังออกแนวดื้อๆนะคะ ซึ่งพวกเขาจะไม่ถูกสิ่งเลวร้ายรอบตัวทำให้ล้มลง ความดื้อรั้นของเขาเนี่ยทำให้เขาเผชิญหน้ากับปัญหาอย่างเข้มแข็ง คนที่ยิ้มแล้วปากมีรูปร่างเป็นเหมือนกับเส้นตรงแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเป็นคนที่เยือกเย็น สามารถให้กำลังใจตัวเองได้ ต่อมาคือคนที่ชอบกัดริมฝีปากนะคะ คนประเภทนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าชอบกัดริมฝีปากขณะที่ทำอะไรบางอย่าง มักจะเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่น มีจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ไม่ว่าจะพบเจออุปสรรคอะไรก็จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ จะพยายามหาหนทางในการแก้ปัญหาอย่างจริงจัง พวกเขามุ่งมั่นกับการแก้ปัญหาให้ได้แบบจริงจังสุดๆอะค่ะ และเมื่อพวกเขาจริงจังกับเรื่องใด พวกเขาก็จะสามารถแบบไม่กินไม่นอนได้ นะคะ จนกว่าพวกเขาจะสำเร็จลุล่วงในเป้าหมายและสิ่งที่เขาต้องการ คนที่ชอบกัดริมฝีปากส่วนใหญ่จะเป็นคนที่บ้างาน พวกเขาจะทำงานด้วยความรับผิดชอบจริงจังและก็ทุ่มสุดตัว แม้ว่างานบางอย่างจะไม่มีใครร้องขอให้ทำก็ตาม พวกเขาก็จะชอบที่จะลงมือทำเอง แล้วเมื่อเราเห็นว่าใครกัดริมฝีปากขณะที่ทำงานนะคะ รู้ได้เลยทันทีว่าคนนั้นเป็นคนที่ตั้งใจทำงานอย่างจริงจังมาก และมีโอกาสสูงที่เขาจะได้เติบโตในองค์กร ต่อมาคือคนที่ชอบยื่นคางออกมานะคะ มักจะแสดงออกถึงการคุกคามคนอื่น เมื่อคนเรากำลังโกรธเนี่ย ก็มักจะยื่นคางออกมาข้างหน้า ทำให้คนเนี่ยรู้สึกราวกับว่าเขาพยายามที่จะโยนอารมณ์โกรธของตัวเองออกไปให้อีกฝ่าย นี่เป็นการแสดงออกที่แสดงให้เห็นถึงความคุกคามนะคะ ข้อต่อมาก็คือ คนที่แสดงความรู้สึกทางสีหน้า มักจะเป็นคนที่บริสุทธิ์ไร้เดียงสา คนประเภทนี้นะคะ เขาจะร่าเริง อยู่เสมอเลย พวกเขาเป็นคนแสดงอารมณ์ออกแบบอย่างเปิดเผยนะคะ โกหกใครไม่เป็น และเมื่อพวกเขา รู้สึกเจ็บปวด ขอแค่มีใครสักคนมาคอยปลอบ หรือว่ามาคอยพูดกับเขาอย่างอ่อนโยน พวกเขาก็จะก้าวออกมาจากความทุกข์ และก็กลับมาหัวเราะได้อีกครั้งได้แบบอย่างรวดเร็วมาก พวกเขามักจะมีรอยยิ้มประดับอยู่บนใบหน้าเสมอเลยค่ะ แล้วเมื่อคนอื่นรู้สึกเจ็บปวด พวกเขาก็จะปลอบโยนอีกฝ่ายด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม คนที่แสดงความรู้สึกออกมาทางสีหน้า ก็มักจะเข้ากับคนอื่นได้ดี พวกเขาจึงร่วมวงหัวเราะไปกับอีกฝ่ายได้อย่างง่ายดายมาก แล้วการที่พวกเขาไม่ปิดบังความรู้สึก เปิดเผยความรู้สึกของตัวเองอย่างตรงไปตรงมา ก็ทำให้พวกเขาเนี่ยมีสีหน้าที่หลากหลาย แค่มองใบหน้าก็พอจะเข้าใจอารมณ์ของพวกเขาได้ไม่ยาก การที่พวกเขาเข้ากับคนอื่นได้ดี เพราะว่าผู้คนเข้าใจเขาได้อย่างง่ายดายนี่แหละค่ะ สำหรับคนที่ชอบยิ้มแห้งๆนะคะ จะเป็นคนที่จิตใจเปราะบางมาก คนที่ชอบยิ้มแห้งเนี่ย มักจะเป็นคนที่เก็บตัว มีอารมณ์ที่หลากหลายและก็อ่อนไหวง่าย เมื่อพบเจอปัญหาอะไรก็จะไม่ค่อยบอกให้ใครรู้นะคะ แต่จะแบกรับมันไว้แต่เพียงผู้เดียว แม้ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยจิตใจของพวกเขาจะเปราะบางมากก็ตาม แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เจอปัญหามากระทบกระเทือนกับจิตใจ ก็จะส่งผลต่ออารมณ์ของพวกเขาได้ในทันที แล้วพวกเขาก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไร้ค่าไร้ประโยชน์ทำอะไรก็ไม่ได้ เหมือนกับลูกแกะ ที่บาดเจ็บมา แล้วก็ได้แต่หลบมุมอยู่ตัวเดียวเพื่อที่จะเลียแผลบนตัว และพวกเขาก็ไม่คิดว่าจะมีใครสามารถช่วยรักษาแผลของตัวเขาได้ และเขาก็จะตามหาคนที่จะช่วยรักษาแผลให้เขาไม่เจอเช่นกัน พวกเขาจึงขอหลบไปอยู่คนเดียวเพื่อรักษาบาดแผลของตัวเอง และเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้คน พวกเขาก็ไม่อยากให้คนอื่นมองเห็นความเปราะบางของตัวเอง จึงต้องฝืนยิ้มให้คนอื่น ทำท่าทางเป็นเข้มแข็ง แต่ด้วยบาดแผลที่ปิดซ่อนอยู่ในใจ ทำให้รอยยิ้มของพวกเขา แบบมันอ้างว้างอ่ะ มันทำให้จริงๆแล้วมันอ้างว้างมาก และก็กลายเป็นยิ้มแห้งๆในสายตาคนอื่น เพราะสภาพจิตใจของพวกเขาเปราะบางค่ะ เปราะบางมาก พวกเขาจึงเจ็บปวดอยู่เสมอ แม้ว่าจะไม่มีใครโทษว่าเป็นความผิดของพวกเขา ไม่มีความเครียดจากการทำงาน และความเครียดในชีวิตประจำวันเลยก็ตามแต่ แต่พวกเขาก็สามารถทำให้ตัวเองรู้สึกเจ็บปวดได้ ยกตัวอย่างเช่น บางทีเราเอาความเจ็บปวดในอดีตเนี่ยมาทำร้ายตัวเองในปัจจุบัน ก็คือไม่ยอมปล่อยวางนะคะ คิดถึงแต่อดีต นึกถึงแต่อดีตจนลืมไปว่ามันอดีตมันผ่านไปแล้ว มันไม่ใช่ปัจจุบัน ซึ่งใครก็ตามนะคะที่มักจะยิ้มแห้ง คนคนนั้นมีโอกาสเป็นอย่างมาก ที่จะเป็นคนที่จิตใจเปราะบาง และก็อ่อนไหวง่ายมากค่ะ จิตวิทยาการอ่านใจคนจากภาษากายนะคะ คนประเภทที่1ก็คือคนที่ชอบกำหมัด คนแบบนี้ค่ะ เป็นคนที่จิตใจอาจจะขาดความรู้สึกปลอดภัย คนที่ชินกับการกำหมัดส่วนใหญ่ จะเป็นคนที่ขาดความรู้สึกปลอดภัย จึงมีสัญชาตญาณในการป้องกันตัวสูงนะคะ พวกเขาไม่ได้คิดที่จะข่มขู่คนอื่น แค่ต้องการที่จะป้องกันไม่ให้คนอื่นมาทำร้ายตัวเอง จึงต้องทำอาการเช่นนี้ค่ะ แล้วคติประจำใจของพวกเขาก็คือว่า ถ้าไม่มาทำร้ายฉันก่อน ฉันก็จะไม่ทำร้ายกลับ ใครที่ทำร้ายฉัน ฉันก็จะต้องเอาคืนอย่างแน่นอน นอกจากสัญชาตญาณในการป้องกันตัวเองของพวกเขาจะค่อนข้างสูงแล้วเนี่ย พวกเขายังเป็นคนที่ใส่ใจคนอื่นอีกด้วยนะคะ พวกเขามีความเห็นอกเห็นใจและก็เข้าใจคนอื่น และเมื่อพวกเขารู้สึกไม่ปลอดภัย พวกเขาก็จะกัดเล็บของตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัวอีกด้วย ต่อมาคนประเภทที่3นะคะ ก็คือคนที่ชอบกุมมือ10นิ้วไขว้กัน ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อับจนหนทางค่ะ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี คือคนประเภทนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะรู้สึกร้อนรน โดยเฉพาะเมื่อถึงเวลาช่วงที่สำคัญนะคะ พวกเขาจะรู้สึกเครียดขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัว เมื่อรู้สึกเครียดก็จะกุมมือแบบ10นิ้วไขว้กัน นั่นเป็นช่วงเวลาที่พวกเขารู้สึกอับจนหนทาง และก็หวังให้ใครสักคนยื่นมือขึ้นมาช่วยพวกเขาเป็นอย่างมาก แต่เมื่อไหร่ที่ไม่มีใครยื่นมือขึ้นมาช่วยพวกเขา พวกเขาจึงรู้สึกร้อนรน และก็เป็นกังวลมากขึ้น ความเคลื่อนไหวของมือจึงเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ก็กลายเป็นความเคยชินที่ไม่ดีไปในที่สุดนะคะ ต่อมาคนประเภทที่ 4 ก็คือ คนที่ชอบกุมมือไว้ตรงหน้าอก เป็นสัญชาตญาณของการปกป้องตัวเองสูงมากเลยค่ะ คนประเภทนี้ คนที่ชอบกุมมือเอาไว้ตรงหน้าอกจะมีสัญชาตญาณการปกป้องตัวเองสูงมาก ไม่ว่าเขาจะพบเจอกับสถานการณ์ใด พวกเขาจะปกป้องตัวเองไว้อย่างดีก่อน แล้วก็ค่อยคิดถึงปัญหาอื่น และเมื่อพบกับคนแปลกหน้านะคะ พวกเขาส่วนใหญ่ จะรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองกำลังถูกคุกคาม สัญชาตญาณการปกป้องตัวเองของเขาจะทำงานมากขึ้นในตอนนี้นี่เองค่ะ อาการแบบนี้นะคะจะทำให้คนอื่นคิดว่าพวกเขาเป็นคนหยิ่ง และก็ปฏิเสธที่จะคบหาด้วย เหมือนกับว่า ก่อให้เกิดกำแพงกั้นระหว่างสองคนในขณะที่พูดคุยกันอยู่ ทั้งยังเป็นอุปสรรคในการสื่อสาร และก็ยังทำให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกไม่ดีด้วย แล้วถ้าคุณอยู่ระหว่างการพูดคุยกับคนประเภทนี้นะคะ แล้วลองสังเกตดูว่าถ้าพวกเขาเอียงตัวไปด้านหนึ่งอีกเล็กน้อยด้วยขณะที่พูดคุยกันเนี่ย นั่นก็หมายความว่าเขาไม่ชอบคุณค่ะ คุณจะต้องหาเหตุผลที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็บอกลากันอย่างสุภาพน่าจะดีที่สุด ต่อมาคนประเภทที่5นะคะ ก็คือคนที่ชอบทำมือไพล่หลังนั่นเอง คนประเภทนี้มักจะทำเพื่อแสดงอำนาจของตัวเองนะคะ แล้วก็จะมีนิสัยที่ใจร้อน แล้วก็มีความต้องการที่จะแสดงอำนาจของตัวเองออกมาให้เห็นเป็นอย่างมาก แล้วคนที่ทำท่าทางแบบนี้อยู่เป็นประจำนะคะ ก็จะเป็นคนที่คาดหวังกับอนาคตของตัวเองมาก ทั้งยังมีความมั่นใจในตัวเอง และเมื่อพวกเขาประสบกับปัญหา ก็จะไม่ได้ตื่นตระหนกอะไรมากมาย คนแบบที่ 6 คือคนที่ชอบเล่นผมตัวเอง คนแบบนี้นะคะ เขาจะสามารถแบ่งแยกความรู้สึกรักและเกลียดออกจากกันได้อย่างสิ้นเชิง พวกเขาส่วนใหญ่จะชอบครุ่นคิดและก็ทำทุกอย่างด้วยความละเอียดรอบคอบ แต่มักจะขาดความรับผิดชอบต่อครอบครัว ความสุขในชีวิตของพวกเขาก็คือการได้เติบโตในหน้าที่การงานตามที่ตัวเองคาดหวัง และพวกเขาก็ชื่นชอบความยากลำบากและก็ความท้าทาย โดยที่ไม่ได้คาดหวังว่าผลลัพธ์ของมันจะเป็นยังไง และเมื่อทำการสิ่งใดแล้วไม่สำเร็จพวกเขาก็มักจะพูดว่า ก็ไม่เป็นไรนี่ฉันไม่ได้เสียใจ เพราะว่าอย่างน้อยฉันก็ได้ลองทำแล้ว คนแบบที่ 7 ก็คือ คนที่จับมือด้วยแล้ว มือเต็มไปด้วยเหงื่อ คนประเภทนี้นะคะจะเป็นคนที่ตื่นเต้นง่าย หรือว่าเครียดง่ายนั่นเองนะคะ อุณหภูมิของมือจะแสดงออกถึงความมีชีวิตชีวาในจิตใจ ในร่างกายของคนเรานั้นก็เมื่อรู้สึกหวาดกลัวหรือว่าตึงเครียด สติก็จะตื่นตัวขึ้นมาในทันที ส่งผลให้ลมหายใจติดขัด เหงื่อออกเป็นอย่างมาก หรือว่าทำให้ความดันและก็การไหลเวียนของเลือดเปลี่ยนไป ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะคะ คนที่จับมือแล้วฝ่ามือมีเหงื่อออก ก็แสดงว่าอารมณ์ของเขาเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว คนประเภทนี้จะตื่นเต้นง่าย จิตใจไม่สงบ แล้วก็ค่อนข้างอ่อนไหวง่าย ต่อมาคนแบบที่8นะคะ ก็คือคนที่ชอบจ้องมองอีกฝ่ายก่อนที่จะจับมือ คนประเภทนี้อาจจะกำลังประเมินอีกฝ่ายว่าด้อยกว่าตัวเองอยู่นั่นเองนะคะ คนที่จ้องมองอีกฝ่ายก่อนที่จะจับมือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นคนที่มีนิสัยดื้อรั้น แข็งกระด้าง พวกเขามีนิสัยชอบเอาชนะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนก็ตาม ก็รู้สึกว่าอยากจะเหนือกว่า และก็มีความเป็นผู้นำ อย่างก่อนที่จะจับมือกับคนอื่น พวกเขาจึงมองตาของอีกฝ่ายก่อน บางครั้งถึงขนาดจ้องมองจนอีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกกระอักกระอ่วนใจทำตัวไม่ถูกก็ได้ แล้วทีนี้นะคะ คนที่ไม่กล้าจ้องมองอีกฝ่ายขณะจับมือก็มักจะเป็นคนที่มีอารมณ์เปราะบาง ต้องพึ่งพาคนอื่นอยู่เสมอ คนประเภทนี้ ถ้าขณะที่จับมือพวกเขาจะมีลักษณะอ่อนแอไร้พลังทำให้รู้สึกถึงความเป็นผู้ตาม ก็จึงจัดเป็นคนที่มีนิสัยตรงกันข้ามกับคนที่ชอบจ้องมองก่อนที่จะจับมือโดยสิ้นเชิง ดังนั้นนะคะ เมื่อมีใครจับมือแล้วจ้องมองเราอย่างไม่กระพริบตา เราก็จะรู้ได้ทันทีเลยว่า เขาจะต้องเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก ต่อมาคนแบบที่9นะคะ ก็คือคนที่ชอบนั่งกางขาด้วยท่าทางเกียจคร้าน คนแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่พูดมากแต่ทำน้อยค่ะ คนประเภทนี้จะเป็นคนที่มีความกล้าหาญ นิยมความแปลกใหม่ และก็มักจะเป็นผู้นำเทรนด์ใหม่ๆนะคะ พวกเขาไม่พอใจกับการทำในสิ่งที่คนทั่วไปทำกัน จึงชอบทำสิ่งที่ต่างจากคนอื่น แล้วก็พวกเขามักจะพูดด้วยความมั่นใจ มีความกล้าหาญ และสิ่งที่คิดอยู่ในหัวก็มักจะใหญ่เกินตัวด้วย แล้วก็มีผู้ชายจำนวนมากนะคะที่ชอบนั่งกางขา แต่คุณอย่าเพิ่งมองข้ามการกระทำแบบนี้เชียวนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีความหมายบางอย่างซ่อนอยู่ ถ้าหากว่ามองจากอีกมุมหนึ่งแล้วเนี่ย ผู้ชายที่ชอบนั่งอ้าขาโดยที่ไม่ได้ดูกาลเทศะนะคะ ส่วนใหญ่มักจะถูกเลี้ยงดูมาอย่างตามใจตั้งแต่เด็กๆ พวกเขาส่วนใหญ่นะคะจึงมีความหยิ่งทะนงที่สูงมากเช่นกัน ต่อมาคนแบบที่10นะคะ ก็คือคนที่ชอบนั่งเก้าอี้แบบเต็มก้นนะคะ ก็จะเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสูงส่งกว่าคนอื่น คนที่นั่งเก้าอี้เต็มก้นจะค่อนข้างที่จะมีความเป็นตัวของตัวเอง ทำอะไรก็ทำให้ได้อย่างที่หวังนะคะ แล้วก็สามารถควบคุมความต้องการของตัวเองได้ดี ส่วนคนที่นั่งเก้าอี้ไม่เต็มก้น ขณะที่นั่งเนี่ยก็จะรู้สึกไม่ค่อยสบายตัว แล้วก็จะแสดงออกว่าคล้อยตามความคิดของคนอื่นได้โดยไม่รู้ตัว ต่อมาคนแบบที่11นะคะ ก็คือคนที่ยืนแล้วก็สอดมือทั้งสองข้างเอาไว้ในกระเป๋า จะเป็นคนที่คิดรอบคอบ แล้วก็จะลงมือทำนะคะ การซ่อนมือที่แสดงความรู้สึกนึกคิดต่างๆเอาไว้ เพราะว่าไม่อยากให้อีกฝ่ายเนี่ยสามารถอ่านจิตใจ แล้วก็จะคอยระวังตัวเอง และก็ไม่เชื่อมั่นในหลักฐานของอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งในบางครั้งนะคะ พวกเขาก็จะยิ้มและก็ฟังอย่างตั้งใจ แต่กลับกำมือที่สอดอยู่ในกระเป๋าแน่นอย่างพร้อมแบบโจมตีค่ะ และแน่นอนว่าท่าทางแบบนี้ทำเพื่อเพิ่มความรู้สึกมีอำนาจในหน้าที่การงาน แต่คนที่สอดมือเข้าไปในกระเป๋าขณะที่คนอื่นกำลังพูดนั้น นอกจากจะไม่เห็นด้วยกับความคิดของอีกฝ่ายเลย ก็ยังหมายความว่าเขาไม่อยากมีความสนิทสนมกับอีกฝ่ายด้วย คนแบบนี้นะคะจะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นมากที่สุด และก็มักจะใช้วิธีการที่โง่เขลาในการแก้ปัญหา พวกเขาจะรับมือกับความผิดพลาดหรือความขัดแย้งเฉพาะหน้าได้ไม่เก่ง เมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากนะคะ สิ่งที่เขาทำได้ก็คือการเสียใจ และก็โทษคนอื่น พวกเขาจะเก็บซ่อนความทะเยอทะยานของตัวเองเอาไว้อย่างมิดชิดมาก และก็ไม่แสดงออกมาให้ใครเห็นง่ายๆ และพวกเขาส่วนใหญ่นะคะ จะมีนิสัยเก็บตัวหัวโบราณ แล้วก็จะทำทุกอย่างอย่างระมัดระวัง แล้วก็ไม่เชื่อใครง่ายๆนั่นเอง ต่อมาแบบที่ 12 นะคะ ก็คือ คนที่เดินแบบ เร็วมากค่ะ แล้วสองแขนก็แกว่งไปมา คือคนที่ประเภทมุ่งมั่นที่จะไล่ตามความฝัน คนประเภทนี้นะคะ การเดินเร็วแบบนี้คล้ายๆกับทหารใช่ไหมคะ มีความตั้งใจแน่วแน่ พูดคำไหนคำนั้น ตัดสินใจอะไรก็แบบจะต้องทำให้ได้ บางครั้งเนี่ยถึงขนาดที่จะ อาจจะตัดสินใจเองโดยพลการก็มีนะคะ และพวกเขาก็จะเข้มงวดกับตัวเองมาก ไม่ยอมอ่อนข้อ หรือแม้แต่จะปล่อยให้มีความผิดพลาดอะไรเล็กน้อยขึ้นมา แล้วความหวังว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นตัวอย่างของคนอื่นตลอดเวลาด้วย แล้วพวกเขาก็ใส่ใจกับการใช้ชีวิตและก็ความคิดของตัวเองเป็นอย่างมากเลยนะคะ ไม่คล้อยตามคนอื่น หรือว่าสภาพแวดล้อมภายนอกได้ง่ายๆ เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายของตัวเองนะ ในบางครั้งเนี่ยพวกเขาถึงขนาดที่จะยอมเสียสละบางอย่างไปแบบเพื่อที่จะเป็นข้อแลกเปลี่ยนก็ได้นะคะ สำหรับ คนประเภทนี้นะคะ ผู้ชายประเภทนี้นะส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายนะ ผู้ชายประเภทนี้จะรำคาญผู้หญิงที่ร่าเริง และเขาก็เป็นคนประเภทที่ผู้หญิงเกลียดที่สุด แต่เขาชอบผู้หญิงคนไหน จะไม่มีทางให้ปล่อยหลุดมือไปได้เป็นอันขาด คนประเภทนี้นะคะ ถ้าหากว่าสามารถแสดงความสามารถของตัวเองได้ ก็จะทำเงินได้อย่างมหาศาลเลยค่ะ เพราะไม่มีใครมุ่งมั่นในการทำงานได้เท่ากับเขาแล้ว ต่อมาแบบที่ 13 นะคะ ก็คือคนที่เดินแล้วก็ชอบเท้าสะเอว ก็จะเป็นคนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความมุ่งมั่นนะคะ คนที่ชอบเท้าสะเอวเดินเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ใจร้อน พวกเขาจะชอบทำงานของตัวเองให้เสร็จในเวลาอันรวดเร็ว คนประเภทนี้มีความมุ่งมั่นสูงมาก เมื่อตัดสินใจลงมือทำขั้นต่อไปแล้วเนี่ย ก็จะเท้าสะเอวอยู่ แล้วถ้าหากมองดูพวกเขาในตอนนี้นะคะ พวกเขาจะเงียบขรึมพูดเสียงเบา เหมือนกับคนที่ไม่ได้คิดว่าจะทำอะไร แต่จริงๆนั่นคือการที่รู้สึกกระตือรือร้นถึงขีดสุด จนไม่รู้จะแสดงออกมายังไงนอกจากการเงียบ และการเท้าสะเอวโดยไม่รู้ตัวนั่นแหละค่ะ ก็เหมือนเป็นการบอกคนอื่นว่าชัยชนะของฉันกำลังจะมานะ พวกคุณรอดูได้เลย แล้วคนแบบนี้นะคะจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก ขอแค่พวกเขาตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ก็จะมั่นใจว่า สิ่งที่ทำออกมาจะออกมาดีแน่นอน แถมยังลงมือทำในจังหวะที่เหมาะสมอีกด้วย แล้วที่เขามักจะมีผลงานดีเด่นนั่นก็เพราะนิสัยในการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดของเขานั่นเองค่ะ และสิ่งที่พวกเขารับไม่ได้ที่สุดก็คือการทำงานแบบอืดๆเชื่องช้าแบบนี้รับไม่ได้มากค่ะ และเมื่อพบว่าพวกเขาเจอปัญหานะสิ่งที่พวกเขาครุ่นคิดมากที่สุดก็คือทำยังไงถึงสามารถแก้ปัญหาให้เสร็จอย่างรวดเร็ว และก็ทำมันให้เสร็จในครั้งเดียว ถ้าหากคิดแบบนี้นะคะ ก็จะสามารถมีแรงมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า แต่พวกเขามักจะละเลยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆค่ะทำให้งานออกมาไม่เรียบร้อยนั่นเอง ต่อมาแบบที่14นะคะก็คือเป็นคนที่เดินก้าวอาดๆตรงไปข้างหน้า ก็จะเป็นคนที่ใจร้อนซะส่วนใหญ่ คนแบบนี้นะคะไม่ว่าจะอยู่ท่ามกลางฝูงชนมากมาย หรือว่าอยู่ในสถานที่ที่คนน้อยก็จะเดินแบบตรงไปข้างหน้าก้าวยาวๆ ตรงไปแบบรวดเร็วแล้วก็เร่งรีบโดยที่ไม่ได้สนใจความรู้สึกของคนอื่นนะคะ คนแบบนี้นิสัยส่วนตัวก็คือเป็นคนที่ใจร้อน แต่เป็นคนที่จริงใจตรงไปตรงมาให้ความใส่ใจกับอารมณ์ความรู้สึก ชอบคบหาจากคนทั่วทุกมุมโลก ไม่ทำสิ่งใดที่เป็นการทำร้ายเพื่อนนะคะ และถ้าหากว่าเขาหลงไหลในการพูดคุย ก็จะพูดไปแบบตรงไปตรงมา จะไม่พูดอ้อมค้อมนะคะ พวกเขาชื่นชอบความตื่นเต้น ชอบความท้าทายทุกประเภท พวกเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างแบบจริงจัง มีความรับผิดชอบทำทุกสิ่งที่แบบมีเป้าหมาย ไม่โยนความรับผิดชอบให้คนอื่น ไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอะไรก็จะเผชิญหน้าด้วยความกระตือรือร้นด้วยตัวเองนั่นเอง